กราบขอบพระคุณไปทางด้านผู้สนับสนุนที่ร่วมเดินทางไปกับช่องลีถองจี Channel ของเราด้วยละกันครับ สนใจอยากเป็นผู้สนับสนุนติดต่อสอบถามราคากันได้ครับ ก่อนที่จะรับชมคลิปกรุณาถอดรองเท้าด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
สวัสดียามเย็นด้วยแล้วกันครับผม คลิปนี้ก็มีสินค้านะครับที่พี่น้อง นำมาตีเทิร์นพอให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับ สนใจตัวไหนเบอร์โทรศัพท์โทรมาแล้วกันครับผมก็ สะสมกันไปครับพี่น้องนะครับ ยุคสมัยนี้เงิน หนึ่งพัน เงิน สองพัน หายากครับผม หาเงินกว่ามาได้ก็จุนเจือครอบครัว ใจมันรักเครื่องเสียง อันไหนพอเก็บพอดูพอสะสมว่ากันไปครับพี่น้อง ถูกแพงก็ตัดสินใจกันเองครับผมกำไร พอได้ค่าน้ำมันสู้กันไป มานี่ เอาใจคนงบน้อยก่อนนะครับก็ตัวนี้เป็นโตชิบ้านะครับตัวนี้จะเป็น น่าจะประมาณแรมสี่นะ นะครับ หรือแรมแปดอะไม่แน่ใจเดี๋ยวดูให้แป๊บหนึ่ง อืมสี่หรือแปด มา มันสีแรงไหมคันนี้ สิพอจวดบอพี่น้องสีสันสวยงามขนาดจอ สิบห้าจุดหก นะครับตัวนี้ก็ Windows อู้แรมแปดพี่น้อง ตัวนี้แรมแปดนะครับมี เอส เอส ดี ด้วยนะ นะครับ เอส เอส ดี นี่ประมาณหนึ่งสองแปดนะครับผม ก็ช่วยทำให้เครื่อง เร็วนะครับพอประมาณนะครับตัวนี้ได้ แรมที่แปดนะครับผมตัวนี้ก็ ขนาดหน้าจออยู่ที่ประมาณ สิบห้าจุดหก นะครับจอใหญ่ นะครับสีสันสวยงาม โตชิบ้าอะไรที่แถมมาให้บ้างโปรแกรม เอ็ม พี ซี คาราโอเกะ YouTube Winamp นะครับไปโหลดเพลงเปิดได้เลยมาลองคาราโอเกะกันหน่อย แถมไปให้พี่น้องแล้วนะครับตัวนี้ อยากฟังราคาไหมพี่น้องไม่แพงนะ สองพันเจ็ดร้อย บาทครับผม สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับเป็นโตชิบ้าแรมแปด เอส เอส ดี หนึ่งสองแปด จอขนาด สิบห้าจุดหก เนอะมา เอาสมสารกันหน่อยไหมมาเดี๋ยวลองสมสารหน่อยสิ โอ้นะสมสารสมสารมา พอได้ฟังไหม โช น่ะ นี่ได้ยินไหมพี่น้อง ก็ไปเสียบเข้าตู้ลำโพงร้องคาราโอเกะเลย อันนี้จะเป็นคาราโอเกะแบบติดมาให้นะครับ นี่เป็นไง นี่นะฮะเสกโลโซด้วย อืมแค่นี้พอ <laughs> เดี๋ยวติดเอออ่ะมีคาราโอเกะแถมให้ นะครับก็ตัวนี้แบตเก็บไฟไหมมาดูพร้อมกันเลยอาจจะเก็บไม่นานแต่ถ้าแบตมันไม่เก็บนะดึงเนี่ยดับเลยนะ ใส่ชาร์จอยู่นี่ครับผมดึง จุยใส่ชาร์จดึงออกแล้วนะครับไม่ดับครับพี่น้องแปลว่าเก็บไฟ แต่อาจจะเก็บไม่นานก็ดีกว่าดึงแล้วดับเนาะพี่น้องเนาะ สองพัน เจ็ดร้อย บาทครับพี่น้องเดี๋ยวชาร์จไว้ก่อนนะนี่ชาร์จไว้ก่อนชาร์จไว้ก่อนนะครับ สองพันเจ็ดร้อย บาทราคารับเองรวมจัดส่งค่าจัดส่งหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับตัวนี้ก็ลงเป็น Windows สิบ ให้แล้ว นะครับก็ความเร็วก็ตามราคาเนาะนะครับดูหนังฟังเพลง พอได้อยู่นะนี่เอามาเชื่อม YouTube ให้พี่น้องดูหน่อยนะครับจอใหญ่นะนี่สภาพสมบูรณ์นะครับ Wi-Fi มีตัวต่อ Wi-Fi นอกให้เชื่อมต่อ Wi-Fi เรียบร้อยนี่ ต่อ Hotspot ได้ มาดู YouTube หน่อย นะครับ นี่ตัวนี้ต่อ YouTube ไปแล้ว อันนี้ความเร็วอยู่ ผมเล่นตัวหนึ่งชั่วโมง นะครับก็ความละเอียดเร่งแค่สองร้อยสี่สิบนะครับนะลองฟังดู เนี่ยเสียงดังอยู่นะ มาดูตัวนี้หน่อยนี่อ่ะตัวนี้ยี่สิบสี่นาที นะครับ ก็ราคา สองพันเจ็ดร้อย นะครับประมาณนี้เลยนะครับแบตเก็บไฟให้ นะครับก็ใครสนใจก็โทรมาแล้วกัน นี่เล่นแล้วอันนี้ YouTube นะครับ ได้ปกตินะเออเอา รับสภาพนี้ได้ก็จัดเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สองพันเจ็ดร้อย บาทรวมจัดส่ง สองพันแปดร้อยห้าสิบ บาทสภาพสวยจอขนาดใหญ่ นี่นะครับ นี่เลยเด้อแรมแปดเด้อตัวนี้ นี่สภาพประมาณนี้เลยไม่มีแตกนะครับสภาพสวย สองพันเจ็ดร้อย มีคาราโอเกะไม่ให้ด้วย คาราโอเกะตัวนี้หลายท่านกลัวเล่นยากใช่ไหมเอออ่ะกลัวเล่นยากใช่ไหมไม่ยากครับ เมาส์ไป double click สองครั้ง ขึ้นมาปุ๊บ ปุ๊บสิ <laughs> เออไม่ปุ๊บให้สักทีเนี่ยพอขึ้นมาอย่างนี้พิมพ์เพลงเลยนะครับเพลงอะไรดีอ่ะทำบุญร่วมชาติทำบุญเดี๋ยวนะ ลบอ่ะทำบุญอ่ะอันนี้ ทำบุญอะไร ทำบุญ ร่วมเนี่ยทำบุญร่วมชาติเนาะแล้วเราก็ enter ปั้ว มันก็จะเล่นเลย แต่ถ้าเราจะพิมพ์เพลงอีกก็พิมพ์ไปเลยสมมุติว่าผมพิมพ์เพลงเพิ่มอีกเนี่ยเก่งโชกีฟาอะไรไม่รู้เนี่ยบันทึกไว้ แล้วกดลงเนี่ยเพลงต่อไปโรเล่นถ้าจะเล่นกด enter เนี่ยเล่นเลย เพลงก็ รุ่นเก่ารุ่นใหม่อยู่ในนี้เยอะนะพี่น้องนะครับ ก็แถมไม่ให้เลยไม่ได้เอาออกนะตัวนี้ คาราโอเกะนะครับ ไปรับงานได้เลยร้องคาราโอเกะได้สบาย สองพันเจ็ดร้อย บาท ดอกแรกเอาไปพี่น้องนี่ สองพันเจ็ดร้อย นะ รับเองนะที่บุรีรัมย์นะ ตัวนี้ไม่มีกระเป๋าให้นะครับ มีแค่สายชาร์จ แล้วก็ตัวนี้เป็น Wi-Fi นอกให้แบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ อืมไม่มี เอช ดี เอ็ม ไอ นะ ตัวนี้น่าจะเป็น วี จี เอ นะครับนี่ วี จี เอ อยู่ด้านหลังครับผมต่อได้ปกตินะเอา จัดไปพี่น้อง สองพันเจ็ดร้อย บาทครับผม ไมค์ครับผมคลื่น ยู เอช เอฟ ตัวนี้ ยี่ห้อนี้นะครับ นี่ยี่ห้อนี้เลย สภาพสวยลูกค้าซื้อมา ใช้แค่ไม่กี่งานเองนี่ สภาพสวยมาก นะครับ ตัวนี้รับสัญญาณได้ไกล ผมลอง test แล้วประมาณ สามสิบ เมตร ไม่มีหลุดเลยนะ ลองพูดแบบ test test ให้เลย นี่ลูกไม้เขา สภาพสวย ลูกไม้น้ำหนักดี สภาพสวย เดี๋ยวดูด้านในหน่อย จึ๊บ นี่ นะครับ เป็นแบบนี้เลย นี่ สภาพสวยงาม อีกลูกหนึ่ง สภาพสวยงาม สวยไหมพี่น้อง งามเนาะ เนี่ยสวยเลยครับ ไมโลย อันนี้ ยางกันกลิ้งให้นะครับ แล้วก็เขาจะมีเสามาให้ทั้งหมดหน้าหก หน้าหก หลัง หลังนี่มีทั้งหมดสี่ตัว ไม่ต้องใช้ชุดย้ายเสานะ พี่น้องสังเกตดีๆ เสียบด้านหน้าได้เลย นี่เสียบด้านหน้าได้เลย ติดเหล็กได้ คลื่น U ด้านหลังก็นี่เลย เอ็กซ์ แอล อาร์ ก็มี แจ็คโฟน ก็มี อะแดปเตอร์ให้สภาพสวย มีกล่องให้แบบนี้ นะครับ ตัวนี้เอาไปในราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาท หนึ่งพันเก้าร้อย บาท สภาพสวยลูกค้าเพิ่งซื้อมานะ ตัวนี้น่าจะซื้อมา สามพัน กว่าบาทนะ รุ่นหกเสา วันนี้เอาไป หนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับผม ใครที่จะเอาโทรมานะ ตัวนี้ค่าจะส่งอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย พี่น้อง ไมค์ลอยมาแล้ว ใครหาอยู่นะครับ สวยเนาะ เจียมๆเลย อืม นะครับ เอานี่ พินโย พินโยซาวนะครับ ตัวนี้ก็ สิบห้า ข้างละสอง สิบสอง ข้างละสองได้ บอร์ดประมาณนี้ ทรานซิสเตอร์มีข้างบนสอง ข้างล่างน่าจะสองนะ บอร์ดสวย อะไรสวย บอร์ดเป็นพินโยเลย เปิดประทุนให้แบบนี้เลย สองพันเจ็ดร้อย บาท ขับกลางแหลมพี่น้อง สิบสอง ดอกได้สี่ดอกเลยนะ สิบสอง นิ้วได้สี่ดอกอ่ะ เออ นี่ เอา เอาไปขับแหลมก็ได้นะ ฝาสวย นู่นฝาอยู่นู่นนะครับ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ตัวนี้เป็นพินโยนะ มาแล้วยอดนิยม โปร สองพันห้าร้อย โปร สองพันห้าร้อย รุ่นนี้บอกได้เลยหลายท่านตามหาเยอะกันมาก สิบแปด นิ้วได้ข้างละดอก อืม สิบแปด นิ้วดังเลยนะ ข้างละดอก แต่เหมาะสำหรับขับ สิบสอง นิ้ว สิบห้า นิ้ว สภาพสวยยี่ห้อ โปร ยูโรเทค รุ่น โปร สองพันห้าร้อย ตัวนี้ได้อยู่ที่ สามพันสี่ร้อย บาท สามพันสี่ร้อย บาทครับผม อ๋อ นี่มาตัวนี้ ไม่ค่อยเจอนะ เอ็กซ์ แอล สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ เอ็ก แอล Series สภาพจะงามขนาดนี้พี่น้องดูฝา ฝาเดิมเลยนะครับนี่ไม่ได้ทำสีนะ ฝาเดิมสวยมากตัวนี้ผมบอกเลย สภาพนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ ไม่ต้องแกะดูได้เลยนี่ ดูก่อนนี่ อันนี้ได้มาสวยมาก นานๆจะเจอ เอ็ก แอล รุ่น สี่ร้อยห้าสิบ สวยแบบนี้นะครับ ตัวนี้เอาไปในราคา สามพันเจ็ดร้อย บาท สภาพสวยๆเลยนะ เอ็ก แอล รุ่น สี่ร้อยห้าสิบ สามพันเจ็ดร้อย บาทครับพี่น้องสวยมาก อันนี้เน้นความสวยนะ ตัวนี้ได้ความสวยพี่น้องนี่นะครับ เอี่ยมๆเลย ผมบอกเลยแจ่มๆเลยตัวนี้ ได้ความแจ่มได้ความแจ่ม สามพันเจ็ดร้อย บาทครับผม มาสายโรเยน สายโรเยนนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น สามห้าห้า เอส นะครับ ก็คือ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์นะ ดูก่อน ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์นะ ตัวนี้รุ่นใหญ่นะ เออ นะครับ ไม่ใช่รุ่นเล็กนะ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ รุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่พี่น้อง เป้งๆเลยนะครับ รุ่นเขา สามห้าห้า แต่กำลังวัตต์เขา ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ รุ่นนี้ไม่มีหูมานะพี่น้อง แต่สภาพได้ความสวย แต่สภาพผมบอกเลยว่าได้ความสวยครับพี่น้อง เยี่ยมมาก เน้นความสวยก่อนเอา เน้นความสวย เน้นความสวย ตัวนี้ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ โรเยนใช้งานได้ปกติสภาพหน้าสวยๆ เอี่ยมๆเลย เอาไปในราคา สามพันเก้าร้อย บาทครับพี่น้อง สามพันเก้าร้อย บาท ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ จัดเลยพี่น้อง ตัวนี้เอาไปขับกลางแหลมเด้อ โอ้โหนะ เสียงดี ทุกฟังก์ชันออกหมดนะครับ เสียงดีสภาพสวย นานๆจะเจอสภาพโรเยนสวยแบบนี้นะครับ สามพันเก้าร้อย เอาตัวล่าง เอ็น พี อี แอล ดี เอ สามร้อย นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น สามร้อย ได้ความสวยอีกแล้วครับพี่น้อง ตัวนี้ได้ความสวยอีกแล้วนี่ เอาใครชอบความสวยดีกว่าไปซื้อมือหนึ่ง แต่ได้สภาพเหมือนได้มือหนึ่งอย่างนี้ เอาไป สามพันเก้าร้อย เหมือนกันตัวนี้ เอ็น พี อี นะ ตัวนี้ นี่นะครับ เอ็น พี อี นะ ตัวนี้ รุ่น สามร้อย นะครับ แอล ดี เอ สามร้อย ได้ความสวย สามพันเก้าร้อย โรเยนก็ สามพันเก้าร้อย บาทเหมือนกัน ครับผม มาดูรุ่นใหญ่หน่อยพี่น้องนี่ ห้าร้อยห้าสิบ เหมือนกัน เอ็น พี อี ทุกฟังก์ชันแถวนี้ test แล้วออกปกติไม่มีข้อแคกเจ้าของเดิมทำความสะอาด แต่บอร์ด sink ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวเดิมไหม แต่บอร์ดยังเป็น เอ็น พี อี นะตัวนี้ นี่ ยังเป็น เอ็น พี อี อยู่นะบอร์ด สภาพสวยไม่จีไม่ฮัมด้านในประมาณนี้เลยนะครับ แล้วแถวนี้นี่ทำมาดีมาก ไม่มีจีไม่มีฮัมด้วยนะครับ เฟสเป็นจานบินนะพี่น้องนี่ เจ ห้าหก เค หนึ่งเจ็ดหก โอ้โหถอดแค่เฟสขายนี้น่าจะได้กำไรแล้วนะพี่น้อง ทั้งหมด ห้าคู่ ฝั่งละห้าหรือเปล่า เจ้าของเดิมบอกมาอย่างนั้น เพราะว่าเขาติดกระดานแบบนี้มานะครับ ไม่อยากให้จับกลัวช็อตกลัวอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะนะครับ เจ ห้าหก เค หนึ่งเจ็ดหก ข้างละห้าตัว ไม่รู้ห้าตัวหรือห้าคู่มันส่องไม่เห็นน่ะนะครับแต่มีห้าขึ้นแน่นอนอ่ะนี่ สภาพประมาณนี้เลยอันนี้เอาไปในราคา สามพันห้าร้อย บาทครับผมเดี๋ยวพาไปดูด้านหลัง นะครับเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังนะครับ ตัวนี้ด้านหลังคือเขาจะติดกาวอะไรไม่รู้มาอย่างเงี้ยผมไม่แน่ใจนะว่าติดมาเพื่ออะไรเพราะว่ากันหักหรือเปล่านี่นะครับส่วนด้านหลังเรา เปลี่ยนใหม่ก็ไม่กี่บาทนะแต่นี่ไม่ต้องเปลี่ยนหรอกพี่น้องนี่นะครับกาวช่วยให้ยึดแน่นเลยนี่โยกไม่หักเลยนะนี่เนี่ยครับสวยมากด้านหลัง นี่ประมาณนี้เลยนะ อันนี้เอาไป สามพันห้าร้อย ครับพี่น้อง สามพันห้าร้อย บาทครับผม แรงตัวนี้ใครสายหน้าลายไม่ต้องกลัวเลยครับผมจวดแบบอืมนะฮะไฟลุกเลยอ่ะ <laughs> นะครับเอานี่จุดจวดเลย ห้าร้อยห้าสิบบาท เจ ห้าหก เค หนึ่งเจ็ดหก จัดเลยพี่น้องตัวนี้ไม่ผิดหวัง สามพันห้าร้อย บาทสภาพงามๆ volume จัดการให้เรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะครับมาดูตัวนี้ครับผมใครที่หาไว้ขับมอนิเตอร์สิบสองนิ้วนะครับ รุ่น หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์คูณสอง Hot Rock ไม่กีไม่ฮัม สิบสอง นิ้วข้างละสองดอกสบายดังด้วยเย็นจิ๊บเลยพี่น้องเปิดได้ทั้งวันไม่มีควันออกแน่นอนรุ่น หนึ่ง ยู น้ำหนักเบา ใครจะเอาไปฟังแบบเบาๆนะตัวนี้ เอาไป หนึ่งพันสอง หนึ่งพันสองร้อย บาทครับพี่น้องเอาไปขับกลางกันนะเออนะฮะเอานี่ นี่ สาย lead สาย lead สี่คอสาย lead สี่คอ นะครับยาวก็น่าจะประมาณเจ็ดเมตรมั้งไม่แน่ใจนะใหม่ๆเลยนี่สวยๆเป็นของ lead สี่คอหัว lead แล้วก็แถมตัวนี้สายลำโพง นะครับน่าจะได้อยู่มั่งประมาณห้าเมตรนี่หัว speakon ครบสองตัวแบบนี้ สองคู่นี้พร้อม speakon กับตัวสาย lead สี่คอ อันนี้เอาไป หกร้อยบาท หกร้อยบาทคู่นี้เลยนี่นะครับคุ้มแน่นอนพี่น้อง เหล็กครับผมเหล็ก สิบ ยู ลึก สิบเจ็ด ของโปรพลัสเหล็ก สิบ ยู ลึก สิบเจ็ด ของโปรพลัสเป็นเหล็กพลาสติกสภาพโดยรวมเช็คแล้วไม่มีแตกไม่มี บุบสลายใดๆทั้งสิ้นใช้งานได้ปกติสภาพสวยด้านในงามแบบนี้เลยเด้อนี่แผนกล้องให้ชมตัวนี้เอาไปในราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับพี่น้อง หนึ่งพันแปดร้อย บาท จัดได้เลยนะใครหาเหล็ก เอ บี เอส นะครับลึกประมาณ สิบเจ็ด สิบ ยู มาแล้ว เหล็กใส่วอเทคนี่ สี่ ยู ลึกประมาณ ยี่สิบ สี่ ยู ลึกประมาณ ยี่สิบ ตัวนี้สภาพสวยเอาไป หนึ่งพันห้าร้อย บาทพอ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับตัวนี้ใครจะเอาก็โทรมานะครับโน้ตบุ๊กตัวนี้ยังอยู่พี่น้อง เออนะครับหลุดจองก็ตัวนี้แรมสี่ ASUS แบตเก็บไฟ ตัวนี้คีย์บอร์ดมีปัญหาใช้งานได้ปกติเชื่อม Wi-Fi ได้ปกติทุกอย่าง นะครับมีปัญหากับคีย์บอร์ดแถมคีย์บอร์ดนอกให้ ใช้งานได้ปกติอันนี้เอาไป เอาไปพันเจ็ดพอเอา มีคีย์บอร์ดด้วยนี่เอาไปพันเจ็ดพอเนี่ย เอ่อเชื่อม YouTube ได้ตัวนี้เออนะฮะเอาไปฟังเพลงเอาไปเปิดเพลง ทำโปรแกรมเกี่ยวกับ ไว้เปิดเพลงโหลดเพลงไว้ไปเปิดตามงานบุญงานบวชได้พี่น้องนะครับเออนะฮะเอาน่าจะประมาณนี้นะพี่น้องสินค้าค่ำคืนนี้นะครับก็มีเข้ามาช่วงเย็นอ่ะฝากคีย์บอร์ดด้วยเด้อใครที่หาอยู่ หกพันห้าร้อย บาทนะครับ Casio นะครับคีย์บอร์ดอิเล็กโทนมีขาให้เรียบร้อย หกพันห้าร้อย บาทใครจะเอาก็ มาต่อกันนะเออถ้าจะอยากต่อมาทักมานะครับอยากให้มาลองเล่นก่อนนะครับคลิปนี้ไปก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับ